แผนที่จังหวัดชุมพร ชุมพร มีชื่อปรากฏมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าสิบแปด โดยมีฐานะเป็นเมืองสิบสองนักษัตริย์ของราชอาณาจักรนครศรีธรรมราช ใช้รูปแพะเป็นตราเมือง และเป็นเมืองหน้าด่านฝ่ายเหนือ เพราะอยู่ตอนบนของภาคใต้ ประเพณีแห่พระแข่งเรือ เป็นประเพณีเก่าแก่ของอำเภอหลังสวน ซึ่งมีมากกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยมีความเชื่อว่าในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาสู่เมืองสังกัสสะในชมพูทวีป พุทธศาสนิกชนจึงเดินทางไปรับเสด็จเป็นจำนวนมาก อาหารพื้นบ้าน รังนก รังนกที่ว่านี้ก็คือ รังนกอีแอ่น หรือรังนกนางแอ่นนั่นเอง ของจังหวัดชุมพรได้รับการเชื่อถือจากผู้ค้ารังนกและผู้บริโภคในจีน ฮ่องกง และไต้หวัน รังนกของจังหวัดชุมพรดีที่สุดในโลก และจะมีอยู่ที่เกาะต่างๆในทะเลอ่าวไทยของจังหวัดชุมพร การแต่งกาย การแต่งกายผ้าบาติกของดีจังหวัดชุมพร ความงามบนผืนผ้าบาติกที่มีคุณค่า สืบสานภูมิปัญญาชาวบ้านและประเพณีอันงดงาม ด้วยฝีมือของคนท้องถิ่น ได้งานหัตถกรรมที่สวยงาม และกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้